มาจ้า วันนี้ก็จะมาดีท็อกกันอีกหนึ่งวันนะคะ สำหรับผู้ป่วยลำไส้นอนเนาะค่ะ สบายท้องโล่ง สบายท้องโล่งค่ะ มันได้ผลเราจึงทำต่อนะคะ คนไม่ขับถ่ายนี่อึดอัดนะ ร้อนข้างใน เดี๋ยวเด้อค่ะ ปึ๊บ ล้างเข้าไปก่อน เสียดายเนาะ เอาให้หมด จากนั้นเราก็ใส่นมสดเข้าไปพร้อมกับคนนะคะ อุ๊ย หก อุ๊ย นมหก คนเข้าไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้เราจะทำเวอร์ชั่นใส่น้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวบีบมะนาวก่อน มะนาวนี่สิบ่บีบไว้เด้อ จะเอามันคาเปลือกจั่งซี้ล่ะ มีความรู้สึกว่ามันหอมกว่าการบีบไว้นะคะ มันได้ฟีลกว่านะจ๊ะ มันได้ฟีลนี้ค่ะ ฟีลแฟนมะนาวนะคะ มะนาวก็ไม่ค่อยมีน้ำค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าจับดูเหมือนจะมีเนาะ แต่ไม่มี ซื้อมาแล้วก็แล้วไป ถ้าซื้อตลาดเนี่ย อุ้ย น้ำฉ่ำ ลูกเดียวเอาอยู่ค่ะ ลูกเดียวเอาอยู่เลย อันนี้ 4 ลูกยังไม่อยู่เลยค่ะ แต่จะบีบไปงั้นแหละ เพราะว่ามันได้ผ่าแล้ว ได้สักหยดก็ยังดี อึ๊บ เนาะค่ะ เราจะมีเวอร์ชั่นใส่ เวอร์ชั่นใส่ ประมาณนี้พอนะคะ อย่าเยอะนะคะ อันเนี้ยค่ะ น้ำผึ้งแท้นะคะ เอามาจากจันทบุรีนะคะ พี่น้องส่งมาให้เนาะค่ะ พี่น้องส่งมาสมทบเนาะค่ะ ของจันทบุรีนะคะ ตามท้องตลาดก็บ่ได้ซื้อกินดอกจ้ะ เพราะว่าเบิ่งบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ ก็เอาจากพี่น้องนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ ลองทำทานดูนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ป่วยลำไส้นอนเด้อค่ะ คนธรรมดาก็จัดเลยนะคะ ได้ผลยังไงมาบอกแหน่เด้อค่ะ อยากจะรู้ว่า ผลตอบรับจะเหมือนกันไหมนะคะ สำหรับตัวสาววรินทร์เนี่ยกินค่ะ กินอันนี้เนาะค่ะ กินมาหลายปีแล้วค่ะ ดีท็อกซ์ แล้วก็นำเสนอผู้ที่เพิ่นลำไส้นอน ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยนั่งรถเข็น เพิ่นบ่ย่างเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ช่วยได้ ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ลองเบิ่ง ตอบโจทย์บ่จั่งใดบอกแหน่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เสียดายเนาะค่ะเนาะ เสียดาย ขวดก่อนค่ะ ขวดก่อน ได้อีกหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ตั้งไว้นะคะ แก้วนี้ แล้วก็ถ่ายเทมาแก้วนี้ดีกว่า เพราะว่าเห็นเยอะ คนป่วยก็จะงอแง นะคะ รักสุขภาพต้องทานนะคะพ่อใหญ่ ประมาณนี้แล้วดูน่ากินเนาะ ที่เหลือสาวรินชิมดิ หอมอร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ตอบโจทย์ยังไงบอกในเด้อค่ะ บอกในเด้อค่ะ แต่สำหรับพ่อใหญ่เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่ค่ะ บอกต่อนะคะ ไปละค่ะ